สวัสดีครับ อยู่ผม BK1 นะครับ วันนี้ผมไปเจอ addon ตัวหนึ่งมานะครับ มันชื่อว่า Minimap นะครับ เขาบอกว่า addon ตัวนี้นะครับ จะสามารถ render แบบ real time ได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองดูภาษาไทยก่อนนะครับ นี่ครับ มีการ render แบบ real time นะครับผมก็คือว่าดูภูมิประเทศนะครับ ในขณะที่คุณสำรวจได้นะครับ เงาแบบ dynamic นะครับ เพิ่มความลึกและความสมจริงนะครับ การตรวจจับน้ำและความลึกนะครับนำทางโดยไม่หลงทางนะครับ แล้วก็ การออกแบบนะครับ มีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ อุ้ย คือว่าอันนี้เหมือนจะแบบการออกแบบเนี่ยจะทำให้แบบ ไม่เขาเรียกว่าไม่ lag เท่าไหร่นะ เท่าที่แปลนะครับ ก็ สามารถแสดงพื้นที่ สามสิบเอ็ดคูณสามสิบเอ็ด แบบเรียลไทม์ได้นะครับ โดยไม่มีปัญหาด้านประสิทธิภาพเลยอุ้ย น่าจะโอเคนะ นะครับ ก็ สำหรับ add-on นี้นะครับ ก็ชื่อว่า Minimap เนาะ จะมี map ขึ้นตรงข้างๆแบบนี้นะครับ ก็ เขาเพิ่งทำมาใหม่เลยนะ อันนี้นะฮะ จากที่สังเกตนะครับ ก็คือเพิ่งเพิ่มมาใหม่เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาลองลงดูกันว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนทุกคนนี่ครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สามารถใช้ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเอ็ดจุดห้าศูนย์ ขึ้นไปได้แล้วนะครับ อันนี้ ก็ โอเค เดี๋ยวผมจะลองโหลดแล้วก็ไปลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มาเดี๋ยวสอนโหลดเลยแล้วกันครับใครที่โหลดไม่เป็นนะครับ เนี่ยกดแบบนี้ได้เลยนะ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็รับการดาวน์โหลด แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย โอเค ไปเดี๋ยวผม ไปติดตั้งในเกมกันนะครับ อยากเติมเกมราคาถูก เติมไว ไม่ต้องรอนานใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมจะแนะนำนะครับ ร้าน แลนเนล เติมเกม by แลนเนล นั่นเองนะครับ เป็นร้านนะครับผมเติมเกมออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Minecraft นะครับ อาร์ โอ วี นะครับ Roblox Free Fire Genshin นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ แถมราคาแสนจะถูกถูกนั่นเองนะครับ ประหยัดเงินให้เราเนี่ยได้หลายสตางค์เลยนั่นเองนะฮะ แถมนะครับผมโปรโมชั่นพิเศษนะครับ แค่บอกว่ามาจากช่อง BK1 นะครับ รับไปเลยนะครับ ฟรี สามร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ เมื่อเติมนะครับ แพ็ค หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญขึ้นไปเนาะนะครับผมเติมง่ายปลอดภัยนะครับ ได้รับจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถนะครับ คลิกลิงก์นะครับ ด้านล่างคลิปได้เลย มานะครับ ผม Import มาแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ลิงก์เดียวก็คือ ได้ทั้งหมดเลยนะ ทั้ง Resource Pack แล้วก็ Behavior Pack นะครับผม โอเค นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเจ๋งไหมนะครับทุกคนก็เล่นครั้งแรกเลยนะ พร้อมทุกคนเลยเนี่ย ผมอะนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันด้านในนะครับ เดี๋ยวมาลง Resource Pack กันก่อนดีกว่า Resource Pack แล้วก็เลื่อนหานะ Minimap นะครับ โอเคเนี่ย Minimap จัดเลยครับ โอเค B Power ก็ลงเรียบร้อยนะครับ Experiment เขาบอกว่าต้องเปิด Beta เอ พี ไอ ด้วยนะครับ ในในหัวข้อ Experiment นะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้นะ ก็ โอเคปะตื่นเต้นว่ะ คือตั้งแต่เล่นมาเนี่ย Add-on Minimap นะครับ ถูกทำมาค่อนข้างจะน้อยนะครับ อันนี้คือเป็นตัวแรกในรอบกี่ปีไม่รู้นะ เออ นะครับ เป็นตัวแรกในรอบกี่ปีไม่รู้นะครับ โอเค ผมเกิดมาแล้วนะครับ ไงต่อนะครับ เอ่อ ปึ๊บ อ่า เนี่ยครับ ก็ อันนี้นะสำหรับใครที่เล่นใน เอ่อ ต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดนะครับ ถ้าใครเล่นแบบต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดนะ ให้กด เอฟ แปด นะครับ กด เอฟ แปด นะครับ เพื่อเปิดเนี่ย เพื่อเปิด เขาเรียกว่า map นะครับ ส่วนในมือถือเนี่ยนะครับ มันจะมีปุ่มกดอยู่นะ ตรงเป็นเป็น ยู ไอ ด้านบนนะครับ ตรง ตรงปุ่มไอ้พวกปุ่มด้านบนน่ะนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับ ลอง ลองกดดูนะครับ เฮ้ย ถือว่าเจ๋งเลยนะ ทุกคน ถือว่าเจ๋งเลยนะ นี่ครับ แบบ real time แบบเขาเรียกว่า สามสิบสองคูณสามสิบสอง บล็อกนะครับ ขนาดของเขานะครับ แต่ว่าเราจะกดไปดูไม่ได้นะ กดแบบไปดูแบบแบบใหญ่ไม่ได้อะ ก็คือดูแบบนี้นะครับ แบบ real time คือตอนนี้เขาบอกว่ามันเป็นเวอร์ชั่นที่เพิ่งทำมาใหม่เนาะนะครับ ในภายภาคหน้าอาจจะมีอัปเดตนะ ทุกคน คือผมอยากให้เขาอัปเดตการ mark จุดอะไรเงี้ยนะครับ แบบสามารถ mark จุดบน map ได้อะไรเงี้ยนะ แบบสมมุติเราแบบหลงทางอะไรเงี้ยนะครับ เราจะสามารถแบบเห็นจุดตัวเองได้อะไรเงี้ยเนาะ ผมว่าแบบนั้นน่ะน่าจะดีนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ดีละ นี่นะครับ แบบนี้ก็ดีละ เห็นปะเฮ้ย ใช้ได้อยู่นะ แล้วเหมือนว่าเราจะสามารถปรับได้ด้วยใช่ไหม ปรับ ไอ จี ยู ไอ นะครับ ไปที่หัวข้อวิดีโอนะครับ แล้วก็ตรง ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้นะครับ เหมือนว่าเราจะปรับได้นะครับ ถ้ามันแบบเป็นภาพแตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช่ปะ ดูดีว่าใช้ได้ไหม โอ้โห <laughs> นี่นี่นี่เห็นปะทุกคนถ้ามันเป็นเส้นๆแบบนี้ครับ เส้นสี่เหลี่ยมๆแบบเนี้ยนะครับ ถ้ามัน ถ้ามันดูเหมือนว่าจะแตกๆอ่ะ ทุกคนลองปรับตั้งค่าดูนะครับ มือถือแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ ทุกคน ลองปรับปรับตั้งค่าดู ของผมน่าจะประมาณนี้น่าจะโอเคละ เห็นปะของผมมันไม่ไม่แตกนะครับ ถ้าแบบนี้ครับ ลบหนึ่งของผมไม่แตก แต่ถ้าของทุกคนเนี่ยนะครับ มันแตกเป็นกรอบสี่เหลี่ยมๆอ่ะ ก็ลองตั้งค่าดูนะครับ ว่ามันจะแตกไหมนะครับ ปรับปรับดู ของผมก็ประมาณนี้ไม่แตกแล้วนะครับ ถือว่ามีประโยชน์ไหมนะครับ ก็มีประโยชน์อยู่นะนะครับ เอาไว้ดูสภาพแวดล้อมนะครับ ตอนที่เราเดินเนี่ยนะครับว่าข้างๆเรารอบรัศมีเราอ่ะขนาด สามสิบสองคูณสามสิบสองอ่ะมีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ มันอาจจะช่วยให้เราเนี่ย เอ่อเล่น Minecraft ได้ง่ายขึ้นเนาะสำหรับ minimap นะครับ อนาคตนะผมว่าถ้าอัปเดตเนี่ยน่าจะโอเคกว่านี้นะครับ ถ้ามีการ mark จุดได้ หรือว่าเขาเรียกว่ามีการแบบทำให้เรารู้ได้ว่าเราเอออยู่ตรงนี้นะอยู่นี้นะได้อะไรอย่างนี้นะครับ น่าจะโอเคขึ้นเนาะนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ถือว่าดีแล้วนะครับ คือมีเม้นมีเม้นถามผมมาเยอะมาก หรือว่าแบบทักมาใน inbox นะครับว่ามี minimap ไหมนะครับ มี minimap ไหมพี่นะครับ ผมก็รออยู่นะว่าเออว่าอะไรแบบ minimap จะเข้านะครับ ตอนนี้ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่จะลองโหลดไปเล่นนะครับ สามารถลองโหลดดูได้นะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่ามันอาจจะไม่เหมือนของ Java ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ของ Java เนี่ยจะสามารถแบบเปิดเข้าไปดูได้ หรือว่าจะสามารถแบบ mark จุดได้นู่นนั่นได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อย่างว่าแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังพัฒนานั่นเองนะครับทุกคน เออ เขากำลังพัฒนานะครับ อาจจะต้องรอในเวอร์ชันหน้า หรือว่าเวอร์ชันหน้าๆอีกนะครับ ถึงจะมีแบบอาจจะมีแบบ mark จุดได้ หรือว่าแบบนู่นนี่นั่นได้นะครับ ก็อันนี้เป็นเวอร์ชัน beta เนาะนะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ผมหวังว่าในอนาคตจะดีกว่านี้นะครับผม อันนี้มาลองให้ทุกคนดูเลยนะครับ แบบสดๆนะครับผม ก็เป็นการตัดสินใจเนาะว่าจะใช้หรือเปล่า หรือว่าไม่ใช้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะ อันนี้ผมมาแบบมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับผม อืม ก็ประมาณนี้นะฮะ วิธีการลงนะครับ หรือวิธีการใช้ minimap นะครับ สามารถเปิดปิดได้แบบนี้เลย สะดวกมากนะครับ สมมุติเราไม่ใช้ก็ปิดได้ สมมุติเราจะใช้ก็เปิดมาได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม ผมอยากรู้ว่าทำไม ตรงปะ เฮ้ย มันตรงอยู่นะ เนี่ย เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้อ่า นี่ครับ ตรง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 ใช้ได้อยู่ ใช้ได้ดู <laughs> ใช้ได้ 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 โอเค ประมาณนี้ทุกคน อืม วันนี้มาสั้นๆนะครับ ก็มาโชว์ minimap นะครับ สำหรับใครที่อยากได้ก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ทั้งคำอธิบายนะครับ ก็ไปดูได้ หรือว่าจะเอาไปค้นหาที่ เอ็ม ซี ดี แอล ก็ได้นะครับ พิมพ์ว่า minimap addon ก็น่าจะขึ้นแล้วนะครับ สำหรับใครหามาเจอก็คลิกลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยววันนี้ครับผม เจอใหม่ครั้งหน้านะครับ ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย